นางงามควาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ ดำเนินรายการโดยบ่าวโทนคนโกนะครับ เมื่อนี้เฮาอยู่ตำบลนาคู อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมพ่อพันธุ์ควายงามสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ บ่แม่นว่าแต่โด่งดังในประเทศเฮานะครับ ตอนนี้เพิ่นมีชื่อเสียง ไปถึงเมืองนอกเมืองนานะครับ จะพามาชมว่าพ่อพันธุ์เพิ่นชื่อหยังนะครับ อัตลักษณ์ความงามเพิ่นนะครับงามขนาดไหนนะครับ โอเคตามมาชมเลยครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ได้ให้เกียรติมาถ่ายทำวิดีโอนะครับพ่อพันธุ์ควายของคอกควายต่อปิยะนะครับ เจ้าเป็นหนึ่งนะครับ เจ้าเป็นหนึ่งต่อปิยะ เป็นลูกของเจ้าบัวขาวนะครับ ซึ่งเจ้าบัวขาวปัจจุบันก็คืออยู่ประจำที่ฟาร์มโพนทองฟาร์มนะครับ ของท่านอาจารย์สุรินทร์นะครับ แม่เพิ่นก็คือแม่สีเงินนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่อาคมนะครับ อยู่ท่าคันโทนะครับ ควายตัวนี้มีอายุ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ปี 3 เดือนนะครับ3 ปี 3 เดือนความสูงก็162น้ำหนักประมาณ1 ตัน 3 นะครับ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวพามาเบิ่งความงามเพิ่นรอบโตนะครับ พี่น้อง นะครับ ก่อนจะมาเข้าอยู่ฟาร์มเฮานี่ เพิ่นอายุเท่าใดนะครับ ที่มาเลี้ยงดูเพิ่นนะครับ ที่มาอยู่ฟาร์มเฮานะครับ
ตอนที่มาอยู่นี่เพิ่นก็อายุประมาณ3 ปี3 ปีนิดๆนะครับ ไม่ถึงเดือนนะครับซึ่ง
อ๋อครับผม
พระเจ้าของก่อนก็คือท่านพระอาจารย์เล็กนะครับ เพิ่นก็ได้แบ่งให้ผมมาดูแลต่อนะครับ
ครับผม
ครับ
พามาเบิ่งความงามเพิ่นนะครับ มื้อนี้มี นางแบบพร้อมนะครับขึ้นขี่ควายครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายท่านผู้ชมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากฟังเราก่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นแล้วเนาะนะครับพามาแต่ไสแน่นะครับ เดี๋ยวผมพามาอ้อมเบิ่งนะครับ พี่น้อง นะครับอัตลักษณ์ความงามเพิ่นนะครับ
อ๋อ ปี กล่อง ปี
ถือว่างามนะครับ พี่น้อง
พัฒนาดีๆไปก่อน เป็นหยังบ่เป็น
ตัวนี้ผลงานเพิ่นออกมาเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้
พี่ตาครับ
ลูกที่ทยอยเกิดมาก็คือ มันอายุยังบ่หลายนะครับก็คือมีอยู่ที่โจโจ้ฟาร์มแล้วก็อีกหลายๆหม่องนะครับเท่าที่ติดตามผลงานก็ถือว่า
ครับผม
ผลงานก็ออกมาดีนะครับออกมาดีแต่ว่าก็ต้องติดตามต่อไปว่าลูกใหญ่ขึ้นมาสิมีลักษณะโครงสร้างพันธุกรรมไปทางพ่อได้ขนาดใดนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่งผสมไปลูกใหญ่สุดตอนนี้ก็น่าจะอายุประมาณ4 เดือนนะครับ4เดือนที่คลอดออกมาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับผม4 เดือนเนี่ยเป็นยังไงครับลักษณะน้ำหนักเพิ่นเป็นยังไงออกมาครับสูงปะ
สูงครับกล้ามเนื้อมาชัดเจนครับผม้
สูงนะ โอ ครับผม ยอดนะครับพี่น้องอันนี้ภาพเบิ่ง ข้างหลังเพิ่นนะครับ งามแห้งหลายนะครับ ดูแข้งขาโครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ แข้งลำขา นะครับ กีบเท้ากีบขานะครับพี่น้อง แต่ว่าชัดเจนครบสมบูรณ์แบบนะครับ สมมุติลำตัวนี่สมส่วนเป๊ะเลยนะครับ แล้วผลงานการเข้าสนามเพิ่นเป็นยังไงครับผม บอกพี่น้องกันนะครับ
ตอนนี้ที่ผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีรางวัลใหญ่ก็มีแชมป์งานอุดรนะครับปี 2562 นะครับแล้วก็รองแชมป์งานชาตินะครับที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับนอกนั้นก็มีงานแชมป์ที่งานประกวดควายอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็รองแชมป์ ที่ อบต.น้ำคำนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผม ถือว่าผลงานออกมาการันตีแล้วได้นะครับพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ ฝากผลงานไปไว้นะครับผม
มือน้ำกดไลค์หน่อย มือน้ำยิ้มหน่อย
เมื่อนำแนะนำตัวนะครับสื่ออย่างน้อยครับผม
คือว่ายังครับ
ทักทายท่านผู้ชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ครับผม
พี่บอมนะครับพี่บอมนะครับพี่บอมเป็นมือน้ำเลี้ยงเป็นหนึ่งนะครับ
ชื่อบอมนะครับชื่อบอม นะครับ ยังเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ
เป็นพี่เลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิด
FC เพิ่น ถามมาหลายคนนะครับอยาก ชมเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ พาพี่น้องพา FC นะครับ อาจจะเป็น FC อยู่ บ้านเฮาเมืองไทยและก็ต่างประเทศนะครับพี่น้องรับชมพร้อมกันนะครับความงามเพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่งนะครับที่น่าติดตามนะครับของบ้านเฮานะครับ เป็นหนึ่ง เบิ่งขาเพิ่นนะครับพี่น้องไกลๆนะครับ กีบแข้งกีบขาโอ้ใหญ่งามนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับ ตาล้อนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง
ข้างหลังคือ
ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่เชื่องนะครับ
อดทนอดทน
เป็นยางโชว์ นะครับ เบิ่งลำหาง ต้นหางเป็นนะครับโอ้ใหญ่งามนะครับ ถือว่าไปได้ไกลบ่ครับพี่อนาคตเพิ่นแค่3 ปีครับผม
ตอนนี้ก็ที่เข้า4 เดือนเพราะเกิดเดือนกุมภาปี60เอ้ยเดือนพฤษภาปี60นะครับ
ครับผม สุดยอดนะครับ งานประกวดปีนี้อยู่อุดรเฮาสิเอาเพิ่นเข้าไปประกวดนำบ่ครับพี่
ไปครับ คิดว่าจะไปครับ
ประกวดเนาะครับผม
แต่ว่างานชาติขอนแก่นกับผมว่าเพิ่นจะจัดหรือบ่จัดนะครับ ถ้าจัดก็คือจะนำเข้าร่วมนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
ไปโชว์ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ
ครับ เพิ่นโด่งดังไป ทั่วประเทศแล้วก็ถึงเมืองนอกเมืองนานะครับพี่น้องฝากติดตามนะครับ แต่พี่น้องเฮาสนใจแวะมาเยี่ยมชมก็ มาได้นะครับ
มาได้ครับยินดีต้อนรับเลยครับผม
ครับผม ต้อนรับเลยครับ เป้าหมายที่เอาเจ้าเป็นหนึ่งมาอยู่นำเฮาเนี่ยครับบอกพี่น้องเฮานะครับว่าเป้าหมาย เฮาจั่งใดครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าความชอบส่วนตัวนะครับ ก็คืออยากเอามาพัฒนาสายพันธุ์ของควายที่อยู่ในคอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้อง ในเขตพื้นที่ภาคอีสานหรือทั่วประเทศมีความสนใจก็สามารถที่สิติดต่อแบ่งน้ำเชื้อหรือว่านำแม่ควาย มา ฝากผสมได้นะครับ ซึ่งต่อไปก็คือเราสิมีโครงการฝากทำท้องนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงฟาร์มนะครับ
อ๋อ
เตรียมฟาร์มอีกอยู่ที่แปลงหญ้าเพื่อที่รองรับแม่พันธุ์นะครับให้อยู่ดีกินดีนะครับ
ครับผม
ถ้ามาอยู่ก็คือบ่ต้องห่วงนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
แต่เรื่องของการผสมโต นะครับผสมจริงนะครับเฮาคิดค่าผสมเท่าใดครับเฮารับยังครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้รับผสมจริงนะครับ ช่วงนี้ก็คือรับ ผสมจริงในราคามิตรภาพก็คือผสมจริงแค่4,000 บาทครับผม แต่ว่าแม่ควายก็คือต้องตรวจเลือดต้องตรวจเลือดมาก่อนนะครับ
อ๋อครับผม ครับผม
แต่ว่าส่วนน้ำเชื้อก็มีรีดออกมาถ้าพี่น้องสนใจแบ่งก็สามารถที่สิมาติดต่อรับได้ที่หน้าฟาร์มหรือโทรนัดหมายจัดส่งได้ครับ
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วน้ำเชื้อเราล่ะครับเราคิดให้พี่น้องเราจั่งใดครับ
ชุดละ3,000 บาทครับผม
ครับผม
12 หลอดนะครับ
12หลอด12โดสนะครับชุดละ
ครับ
3,000 บาทนะครับ
ครับผม
มาแวะรับอยู่หน้าฟาร์มเราได้แม่นบ่ครับเรามี
ครับหรือว่าถ้าสั่งปริมาณ หลายชุดเนี่ยก็เฮา ติดต่อนัดส่งกันได้ว่าส่งอยู่ไส
ครับผม ถือว่าเด็ดนะครับพี่น้องบ่ธรรมดานะครับ เบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นนะครับ ลำหางต้นหางใหญ่นะครับพี่น้อง เบิ่งครับหำเสมอนะครับพี่น้อง หรือว่าควายหำเสมอนะครับให้ลูกแบบเด็ดขาดนะครับ ผลงานออกมาชัดเจนนะครับ หางยาวนะครับเกือบฮอดพื้นนะครับพี่น้อง น้องรับชมกับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงาน สามนาพาเลาะนะครับ มีโอกาสแวะมาถ่ายทำพ่อพันธุ์ควายงามนะครับสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นกำลังกินหญ้านะครับพี่น้อง กำลังกินหญ้านะครับ จากที่ถ่ายทำเพิ่นเสร็จแล้วก็สิพาเพิ่นไป อาบน้ำนะครับประพรมน้ำนะครับพี่น้องเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับมื้อนี้ นะครับ ชมเจ้าเป็นหนึ่งนะครับพี่น้อง ใหญ่แห้ง
ครับ
พี่ครับเราไอ้การเลี้ยงดูของเป็นหนึ่งอะครับเลี้ยงยากบ่เป็นจั่งใดเพิ่นกินอาหารดีบ่เก่งบ่
บ่ครับ กินธรรมชาติเลยนะครับ คืออาหารเสริมที่ให้ก็คือมีหัวอาหารประมาณมื้อละ2 ขันตักน้ำนะครับ
ครับผม
ประมาณแค่นั้นนอกนั้นก็กินหญ้ากินฟาง
กินหญ้าเขียวพร้อมกินฟางพร้อมฟางแห้งก็พร้อมเนาะ
แม่นครับ ครับผม กินฟางเก่งครับควายตัวนี้
อ๋อ ครับกินเก่ง
ครับ
ครับผมถือว่าอนาคตไกลนะครับ
ครับ
เมื่อนี้ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ก็ขอบคุณพี่ตั๊กนะครับต่อปิยะฟาร์มนะครับที่ให้ อนุญาตเยี่ยมชมเจ้าเป็นหนึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้ความรู้เฮานะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับผัมโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่เด้อครับเด้อครับ
บ ครับผมก่อนทิ้งท้ายรายการนะครับก็ฝากพี่น้องเฮานะครับในการเลี้ยงดูควายนะครับคนที่เลี้ยงควาย
ครับผม
ทั้งมือเก่ามือใหม่
ครับผม
นะครับแล้วก็สนใจพันธุกรรมเฮาฝากพี่น้องเฮานะครับแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายรายการนะครับผม
ครับผมไอเจ้าเป็นหนึ่งนะครับ ก็ประจำการอยู่ที่คอกควายต่อปิยะนะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 093-289-4313 นะครับผสมจริงและกับผสมเทียมในราคามิตรภาพพี่น้องครับครับผมมีหยังก็พูดคุยกันได้ครับผม
ครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ แวะมาเยี่ยมชมได้เนาะยินดีต้อนรับทุกท่าน
ได้ครับผม ได้ครับ
นะครับ โอเค เอาละครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ ขอบคุณครับผม